สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้จะมาเก็บใบยอนะครับ เอาไปทำกับข้าวนะครับผมว่าจะเอาไป แกงกับปลาช่อนที่ผมไปหาได้มานะครับผมมีปลาช่อนสดนะครับใส่ตู้เย็นเอาไว้ นะครับก็จะมาแกงใส่ใบยอนะครับ นี่เลยใบยอเนี่ยกำลัง แตกใบใหม่อ่อนๆเลยเดี๋ยวต้องรีบเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง แมงจีนูนมันชอบมากินใบยอนะครับผมนี่ผมปลูกเอาไว้ใบยอต้นยอเนี่ย ปลูกเอาไว้เพื่อล่อแมงจีนูนนะครับผมไม่ให้มันไปกินต้นฝรั่ง ก็เลยเอา ปลูกต้นยอเอาไว้นะครับล่อแมงจีนูนเขาก็จะไม่ไปกินใบฝรั่งเขาก็จะมากินใบยอเดี๋ยวมันกินโกนหมดทั้งต้นนี่นะครับผม การปลูกใบยอเนี่ยต้นยอเนี่ยนอกจากเอาไว้กินแล้วนะครับผมใบเอาไว้กินแล้วเนี่ยผมชอบทานใบยอมาก ก็แล้วก็ยังจะ มันจะเป็น ใบที่ต้นไม้ที่จะมาล่อแมงกินูนแมงกินูนก็จะไม่ไป กินต้นไม้อื่นๆของเราแต่วันนี้ผมเอาไปทำกับข้าวครับผมได้แล้วเท่านี้นะครับผมใบอ่อนๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันครับวันนี้จะแกงปลาช่อนใส่ใบยอนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับผมเราใช้เตาถ่านในการทำอาหารนะครับ คือชีวิตคนบ้านนอกเนี่ยมันไม่ได้เร่งรีบถึงแบบคนในเมืองนะครับเพราะนั้นการใช้เตาถ่านเนี่ยถึงแม้มันจะเสียเวลาในการก่อไฟรอไฟมันติดเนี่ย มันก็ ไม่เสียเวลาจนเกินไป ชีวิต อยู่อย่าง คนบ้านนอกเนี่ยมันเป็นชีวิต slow life นะครับเพราะฉะนั้นมันก็พอมีเวลาที่จะใช้เตาถ่านนะครับเพราะว่าเตาถ่านเนี่ยมันก็ประหยัดกว่า และอย่างหนึ่งถ่านที่ได้มาเนี่ยมันเป็นถ่านที่เราเผาเองนะครับผมมันไม่ต้องไปซื้อแก๊สนะครับ แก๊สเราก็ใช้ในเวลาที่เร่งด่วนก็เลือกใช้เอานะครับ เดี๋ยวรอให้ไฟติดก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย มาทำอาหารกัน เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับผมวัตถุดิบหลักเนี่ยก็จะมีนี่นะครับผมเป็นปลาช่อนที่ผมหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับผมปลาช่อนที่ผมไปหาปลาจากการปักเบ็ดนะครับแล้วก็เราได้ปลาหมอติดมาด้วยนะครับผมก็จะใส่ปลาหมอปนเข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็ใบยอที่ผมเก็บมาเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็เอามาฉีกเป็นชิ้นๆนะครับเดี๋ยวดูว่ามันเยอะใช่ไหม <laughs> ดูมันเยอะแต่ เวลาเราปรุงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันแฟบนะครับผมมันยุบไปเยอะเลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมพริกแกงเนี่ยเป็นพริกสำเร็จรูปผมซื้อมานะครับผมวันนี้ไม่ได้ตำพริกแกงเองเป็นพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปแล้วนี่คือกะทินะครับผมกะทิก็ใช้กะทิสำเร็จรูปนะครับผมยี่ห้อนี้ก็ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็น้ำปลานะครับผม แล้วก็ไอ้สองอย่างนี้ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าบางบ้านไม่ชอบกินบางบ้านชอบกินนะครับผมคือ คนไทยภาคกลางเนี่ยเวลาทำอาหารไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงอะไรช่างๆเนี่ยเขาจะใส่น้ำตาลตัดหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะฮะจะใส่น้ำตาลนิดนึงเอาไว้ตัดใครชอบหวานก็ใส่ใครไม่ชอบ คนภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะไม่ชอบก็จะไม่ต้องใส่และนี่เป็นผงปรุงรสนะครับผมผงปรุงรส โอเคครับผมวัตถุดิบมีแค่นี้เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ กระทะติดแล้วไฟติดแล้วนะครับผมเราก็เอากระทะมาตั้งแล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยเพื่อจะผัดพริกแกงครับ นี่ครับพริกแกง เราใส่พริกแกงไปก่อนคั่วพริกแกงให้หอมเลยนะครับให้มีกลิ่นหอมเลย คือ พริกแกงหอมเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราค่อยใส่ วัตถุดิบอย่างอื่นนะครับ พริกแกงเนี่ยหอมจนเราฉุนไอนั่นแหละครับ ถึงว่าพริกแกงมันถึงจะใช้ได้ก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ช่องผมมันมีเรื่อง <laughs> ทำอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นช่องทำอาหารหรือเปล่าก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ เป็นการ เปลี่ยนสภาพการ ดูช่อง YouTube ของผมบ้างเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคอนเทนต์อย่างอื่นเกี่ยวกับการเกษตรผมก็ตันพอดีไปหาปลามาได้มันก็มีเมนูทำอาหารก็เป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆของผมนะครับผม มันก็เป็นสะท้อนชีวิตของการใช้ชีวิตของคนบ้านนอกคนชนบทนะครับ โอเคตอนนี้พริกแกงมันหอมแล้วนะครับผม เราใส่ปลาเลยนะครับผมใส่ปลาไปผัด เดี๋ยวเรา ช่วงเวลาที่เราผัดพริกแกงเนี่ยเราดูว่าพริกแกงมันอาจจะมีกลิ่นฉุนๆไม่ไหม้แล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ เดี๋ยวเขย่าขวดน้ำกะทิก่อนเนี่ยนะเดี๋ยวเราใส่กะทิลงไป นะครับ นี่ใส่กะทิ จะมากจะน้อยอยู่ที่คนชอบนะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะทำ แกงน้ำขลุกขลิกหรือจะแกงให้มันน้ำเจิงๆอย่างนี้นะครับผมชอบทำ แกงเผ็ดที่มันน้ำเยอะๆอย่างนี้เรารอสักครู่นะครับผมให้มันปลามันสุกก่อนเดี๋ยวค่อย ใส่ใบยอตามไปทีหลังใบยอมันสุกง่าย โอเคครับผมตอนนี้ปลาที่เราผัดอยู่เนี่ยมันสุกแล้วเดี๋ยวเราใส่ใบยอกันเลยนะครับผมใส่ให้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวใบยอมันยุบไปเองเห็นไหมฮะตอนนี้เต็มกระทะ เดี๋ยวสักพักนึงมันก็จะยุบไปเอง นะครับเดี๋ยวมันยุบ ใจเย็นๆนิดนึง เห็นไหมทีแรกที่ผมบอกว่าน้ำเจิงๆเนี่ยตอนนี้กลายเป็นน้ำขลุกขลิกไปแล้ว เดี๋ยวน้ำใบยอมันออกนะครับผมหรือใครว่าดูว่ามันแห้งไปเนี่ย ใส่น้ำเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเติมน้ำไปหนึ่งถ้วยแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีน้ำจากใบยอออกมาด้วยนะครับผมเติมน้ำไปถ้วยหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เรามาปรุงรสกันนะครับผม อันดับแรก น้ำปลา นะครับน้ำปลาก็ใส่พอประมาณนะครับถ้ามันรสชาติมันไม่พอดีเนี่ยอีตอนที่เราเอาไป ทานใส่ถ้วยเอาไปทานเนี่ยเราค่อยเติมทีหลังก็ได้ตอนนี้เราก็เติมไปนิดหน่อยนะครับผมใส่ไปนิดหน่อย พอดีผมลืมใส่เกลือไปทีแรกนะผมก็เลยใส่น้ำปลาเยอะหน่อย นะครับ ต่อไปผมก็จะตัดน้ำตาลหน่อยนึง นะครับผมใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง เพราะว่าคนภาคกลางเนี่ยจะต้องตัดหวานด้วยน้ำตาลนะครับผมก็จะเติมน้ำตาลไปหน่อยแต่จริงๆมันหวานจากน้ำกะทิอยู่แล้วไม่ต้องเติมหวานก็ได้นะครับผมสำหรับคนไม่ชอบทานหวาน ตัวอย่างสุดท้ายนะครับผม ผงปรุงรส ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ใครชอบทานมากทานน้อย นะครับ เดี๋ยวเรารอสักพักให้ผักสุก โอเคครับผมตอนนี้สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลย นะครับ นี่นะครับ เต็มจานปิดเลย นะครับ อร่อยแน่เย็นนี้กับข้าวมื้อเย็นนี้ โอเคครับ ตอนนี้ปรุงเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูหน้าตากันให้ชัดอีกทีนะครับ ผมว่าน่าทานหรือเปล่านะครับผม มีปลาช่อน ใบยอ แล้วก็มีปลาหมอปนอยู่ด้วยนะครับ ผมวันนี้ได้กินปลา2ชนิด บวก กับใบยอนะครับ ผมวัตถุดิบนี่ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ผมใบยอเนี่ยเราเก็บเอา ที่ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ผมปลาเนี่ยเราไปหามาเองนะครับ ผม นี่คือกับข้าวแบบบ้านๆของวิถีคนรากหญ้านะครับ สวัสดีครับ